นั่นไง เริ่มเลยแล้วกันนะ
ไอ้วาง ไปขวามือนะ ไปโซนฮอโตะ
เอ๊ะก็เก็บเลยวะ
เป็นว่า
กูไล่กูเลยเครื่องอะไรกันเด็กๆอยู่ไหนเอาไปนอนล่ะ มาแล้ว ลีออนไปไหนวะ
แล้ว แม่งอยู่ฝั่งนี้กันเต็มเลยสัตว์
อืม
แม่งเลยอยู่ฝั่งนี้เต็มเลย นี่เป็นล้านเลยเฮ้ย ไอ้วางแถบบ้างนี้
อืม นี่กูจะตีแบบเนี่ย โอ้ยลุง แปลไงวะเนี่ย ส่งไปกล้อง
ไม่
เจอคนหนึ่งแล้ว
คิวตัวเองได้ด้วยเฮ้ย ดับ นี่
อยู่นี่เต็มเลยว่ะ ไอ้เหี้ยติดกับดักกู
มากูทิม มากูทิม ไอ้เหี้ยแม่ง
เห็นอยู่เห็นอยู่
หมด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 
กูไปฝั่งไหน ต้องกระทืบเครื่องมาแล้วแหละ ไม่ใครติดกับดักกูวะ เนี่ยนี่อะไรเนี่ย เป็นไรเนี่ย
ไม่ได้วิ่งเลยสัตว์ หายแล้ว
<laughs> รีเจ็ค
แล้วลง ไม่มีบอดี้บาลานซ์ด้วยไอ้ บอกเลย
มันกูได้อยู่นะ เออมันดักแวนเลย
เกม มึงไม่ได้จริงเลยเกมนี้
มันมีคน
แม่งเอ้ย
หลังมันเต็มเลยหนู
แม่งอยู่ไกลกันเกินอ่ะ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวกูจะไปล่าเด็กๆนะ มันมีคนแอบปั่นแถวนี้ เอ้ยเต็มเลย นี่คืออะไรเนี่ย มันปั่นเสร็จเลยว่ะโคตรเอาเรื่อง ไอ้สาวนี่มัน ปั่นเดียว
โอ้ยแม่งด่านนี้ถือว่า
มันแค่แต่เป็นเยอะเลย
วิ่งยากด่านนี้ เออเรื่อง มากเลยนะ กูหมดก่อนอ่ะไอ้เหี้ย หมดแบบหมดเลยอ่ะ
มันมีคนพยายาม
ไอ้
ไม่เหมือนจะเสร็จเลยนะ
ก็ไม่
ไอ้เหี้ยมาสารมาก นี่อยู่เนี่ยเต็มเลย
เออ กูไม่ได้วิ่งเลยว่ะเกมนี้
อืม
เดี๋ยวเกมหน้าก็ตอนอื่นดีกว่า ถ้าด่านนี้ก็ว่าตัวอื่นดีกว่า
อ่า
มันต้องแล้วแต่ด่านด้วย
มีพวกเหี้ยนี่มันต้องโดน อืมวะ
อยู่ตรง กลาง
มึงทำเพื่อนกู ลงเลยลงเลย ไม่น่าทัน เดี๋ยวนี้
มีคนติดแท็บมึงอะ
เอา สวยรอนอันนี้สวยรอน สวยรอน อันนี้เรียกว่าสวยรอน
พอเราอื่นว่ะ
ล้มเลยว่ะ
นี่ไม่ได้
มึงมันอับเลยเหี้ยมองไม่เห็นเลย
ซ่อมไม้ ซ่อมไม้ต่อหน้าต่อตาก
เดี๋ยวนีู้
หา ไม้
กูไปตั้งหลักตรงไอ้นี่ก่อนไปตรงเครื่อง
ไปเดทบายแล้ว เออ
ไอ้ดูกับดักอีกแล้ววะ
นี่
มันไปแล้วไปแล้วไปไปไป
ถ้ากูมากูไม่วิ่งด้วยคราวนี้กูบอกเลย
ไอ้เหี้ยเดินกันเลยเลย
เลยขึ้นกรงเลย กูมาแล้วไอ้สัตว์
เนี่ยเอามึงไปมึงไปมึงไป แต่กูไปดักอีกทาง
กูดักไง
โอ้โหนี่เต็มเลยสัตว์นั่นด้วย
กันด้านนอกอยู่อะ เดี๋ยว เหี้ยหมดบอดหมดเงียบว่ะบอดหมดเงียบ
เออกูไปวางกับดักตรงที่ประตู
ไอ้เหี้ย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 แข็ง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  แข็ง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  แข็งจัดแข็งจัด แข็งแข็งแข็ง เครื่องเหรอ
เฮ้ย ทำไมมันมีกับดักวะ อ๋อโอเค
ไอ้ไปเฝ้าเครื่องไอ้ไปเฝ้าเครื่องคุณตามมา
ใครมันดิสแท็บกูวะ เป็นดิสแท็บไปเลย
ตกเครื่องกูตก
เฮ้ยใครแท็บไปแล้วนะ
เพราะว่าเราทำ ถือว่าทำได้
นี่อยู่แล้วบนนี้อยู่บนนี้ นี่มันมีต้นไม้ได้รู้ปะ
รีเซ็ตแล้วกูทำให้มึงดูหลายรอบเลย เหี้ยเอ้ยอยู่ข้างบนเต็มเลยไอ้
เออเนี่ย
ที่กูเนี่ย ร้านเลย
เออคุยอะไรนะ
เออ
ไปแล้ว
แม่งเอาใหม่เอาใหม่
ผมเข้าประตูไหนไปประตูแรกนะ
เอาเลย
มันมีคนเปิดประตูหลังอะไม่ไปยับเลย
มีคนติดแถบ
เอ้ย ไอ้สัตว์มันเปิด99ไว้แล้ว
เพื่อนนี้ไม่รอดแน่นอน เพื่อนนี้ไม่รอดแน่นอน
มันเปิดแล้วตอนนี้
รอดแน่นอน ไม่รอดแน่นอนครับเพราะกูเอาสมุนไพรเขียวมา ไม่
เออ
ยังไงเราได้กี่
เออ
ได้4 คน
อะไรไหนวะ
ตอนน่าจะอยู่ประตูสวน อ้าว
อยู่ไหนวะ ระเบิดด้านหลังก่อนไม่ไหวเลย
โอ้ยเรียกรัวๆเลย มีโท่วะเดี๋ยว
เพื่อ ไม่เว้นว่าตัวนี้ต้องเปลี่ยนตัว
เออไม่ค่อยหลอยเว้ย แต่ว่ามันติดรัวๆเลยนะเว้ย